เกิดอะไรขึ้น ถ้าผมอัญเชิญปีศาจแล้วปีศาจอาละวาดในสตูดิโอของเรา แบบนี้ไม่รอดแน่เลย ถ้าอยากรู้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามมาด้วยนะครับ แล้วเจอกัน เอ้ยไม่มีอะไรทำเลยเอา ทำอะไรเนี่ย
เล่นลูกพิษอยู่จะเอาไหมล่ะ
เอาไม่เป็นไรเอาแต่โอเค เออแต่นั่งในห้องนี้โอ้ไม่ได้ใช้เลยเอาแต่ทดลองทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้แตะพวกไสยศาสตร์เลยแล้วจะเรียกลัทธิได้ไหมเนี่ย เฮ้ย อะ
ไม่ได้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 ก็ไปทำอะไรเลยเนี่ย
เอาวันนี้เคยอ่านหนังสือไหมเนี่ยตรงนี้มันเป็นแบบพวกหนังสือบันทึกโบราณอะไรเงี้ย
ไม่อ่านไม่อยากอ่านแล้ว
โอเคเลยแต่ แต่ แต่ เออใช่นึกออกอย่างหนึ่ง เอออยากจะลองเล่นอะไรสนุกไหมคืออย่างงี้เออเคยทำมาอยู่แบบมันคือลัทธิเนี้ยมันสามารถอัญเชิญแบบสิ่งมีชีวิตจากไหนมาไม่รู้ก็ได้
ว้าวน่าสนใจ
เราจะมาคือเอาตัวอะไรดี อยากอัญเชิญสัตว์ประหลาดอยากอัญเชิญใครมา
ปีศาจปีศาจไล่เอาปีศาจไล่
เอาปีศาจเหรอเอ้ยก็น่านะเออเด็กๆก็ลองแบบคลาสสิกเนาะอัญเชิญปีศาจอะ ถ้าจำไม่ผิดมันต้องการมันต้องการวิญญาณมนุษย์จำนวนหนึ่งมั้ง
อ๋อ
ว่าเอาไงดีมาเดี๋ยวเราไปหาแนวร่วมกันดีกว่า มา
ได้เลย
ไหนดูซิว่าลัทธิเราตอนนี้ทำงานกันเป็นยังไงบ้างถึงเวลาที่เราจะทำงานจริงๆจังๆแล้ว มาอย่างมาแล้วโอเคเอ้ยชื่อมา เดี๋ยวเราไปที่ออฟฟิศหนึ่งก่อนเดี๋ยวไปดูซิว่าแต่ละคนทำงานยังไง อ่ะโอเคเฮ้ยอยู่ไหมโอ้
ฮะ
หืม
อืม
อะไรเนี่ยโอ้โหหนักกว่าเดิม
อ๋อกำลังทำการหั่นอะไรนิดหน่อยประกอบชิ้นส่วนนะครับ
โอ้โหโอเค เออเอาโอเคคือทำงานกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ทำงานอยู่
ใช่
ใช่
เอางานแบบเสร็จกันหมดหรือยัง
อ๋อซีโอนี่
ก็
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้โอ้
โอเค
อ๋อ
บวกกับ
โอเค
2 3 4 5 6 เหมือนกัน
งานบวกกับงานที่ซีโอมอบให้ผมด้วย
โอ้ โอเคโอเคนี่เป็นกูทำอะไรเนี่ย
อ่ะนี่
มาดูเฉย
อ่ะแฟลชไดรฟ์ตัดคลิปเสร็จแล้ว
โอเคมาเดี๋ยวค่อยไปดู
ไว้เลย
โอเคคืองี้เดี๋ยวเรามีแบบกิจกรรมจะทำกันเล็กน้อยพอดีจะลองแบบอัญเชิญดูบ้างหลังจากที่เราทดลองทางวิทยาศาสตร์มาเยอะเกินแล้วพวกไสยศาสตร์ยังไม่ได้ยุ่งเลย
ก็จริงครั้ง
อัญเชิญ
ใช่
ล่าสุดก็ตอนออไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะมาลองอัญเชิญอีกรอบเนี่ย
ฮะ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรือว่าฉันลาพักไปตอนนั้น
อ่า บางคนไม่รู้นอกจากวิทยาศาสตร์เราทำพวกไสยศาสตร์ด้วยเรายังไม่มีฝ่ายใสเลย
น่า
อ๋อ
ก็จริง
สนใจ
มาจะมาได้ไหมแบบพักงานสักนิดนึง
ก็ได้
อืมก็โอเคแต่ก่อน
ก็ดี
ผ่อนคลายหน่อย
อื่นนะ โจ
หืม
คราวหน้าคราวหลังอ่ะ ผลิตมาน้อยๆหน่อยก็ดีนะเครื่องจะพังมันร้อน
โอ้โห
มันต้องใช้เยอะนะ
โอ้ตายแล้ว
โอ้ตายแล้วสงสารคนนี้ซัวจังเลย โดนแขวน
โชคดีไม่โดนจับไปเป็นหอยทากเหมือนผมตอนนั้น
คือถ้าซัวตัวจริงเห็นนี่จะรู้สึกไง
ก็ น่าจะร้องนะ
ตัวหนึ่งขาดครึ่งตัวหนึ่งกลายเป็นค้อนตัวหนึ่งกลายเป็นกระดาษโอ้โห
เอาเป็นว่าเราไปเถอะเดี๋ยว
เออได้มาเดี๋ยวลองไปดูหน่อยชั้นอื่นเขาเป็นไงกันบ้างเดี๋ยวลากมากันให้หมดเลย มา โอเคชั้นนี้เป็นไงพนักงานใหม่ โอ้
อ๋อ
ทำอะไรกันดิ
โย
คุณโชตะ ดีไหม
เออ ดีครับผมตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเริ่มรู้ตัวเองแล้วควรทำงานอะไรดี
ดีแล้วอันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห
โอ้โหคุณเพชรทำอะไรเนี่ย
โอ้
เป็นงานไงเนี่ย
ทำไมแว็บแรกเห็นเหมือนจะเอาเอกสารเข้าเตาอบวะ
รอพอไหมเนี่ย
เฮ้ยลองดูในเตาอบสิมีอะไร
ไหน
อะไร
อ๋อหนังสืออะไรอ่ะ โอ้ยหนังสือเปล่าใส่ทำไม
ใส่ทำไม
ใส่หนังสือ
ใส่ทำไม
เข้าไปในไมโครเวฟเดี๋ยว
ไหวไหมนอนพอไหมเนี่ย ไปนอนไหม
นอนไหม
นอนพอทำงานไม่นิดเดียว
นิดเดียวอะไรนะเมื่อคืนนั่ง deadline กันทั้งสองวัน
อ้าวเจ้าเพนกวินเนื้อ
เออนอนต่อดีกว่า
อ้าวเฮ้ยลุกตื่นก่อน
แต่แล้วดีพนักงานใหม่คนเป็นไง
อ๋อ
สนุกดีครับ
สนุกดีนะ
สนุกมากเลย
สงบใช่ไหมชัวร์ใช่ไหมว่าสงบ
สงบครับ
โอเคสงบก็สงบมาอ้าวนี่เดี๋ยวไปทำกิจกรรมกันหน่อยมาตามมาคือเดี๋ยวเราจะมาทำการอัญเชิญ สิ่งมีชีวิต
แล้ว
เล็กๆน้อยๆนะ วันนี้เรา
ใหม่น่าจะยังไม่เคยเห็น
ใช่มาเดี๋ยวจะพาดูเนี่ยว่ากระบวนการทำงานเรานอกจากวิทยาศาสตร์แล้วยังมีศิลปศาสตร์ด้วยแต่ก่อนอื่น เราต้องไปหาวิทยามนุษย์มาสัก 5-6 คน
6 คนเราจะหาจากไหนอ่ะ เอาจากคนในกองก็ไม่น่าดี
ก็ใช่แต่มันจะลงผิดชั้นเนี่ย ใช่แป๊บนึง
หลบ
เอาไปล็อบบี้ป่ะ น่าจะต้องเอา
ตรงนี้
ว่าดีครับทุกคนอะไรเนี่ย
เนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหถือไม้
ใครเนี่ยพี่เก้า
ไม่ถือกล้อง
พอดีมัน
โอ้ my god
รายการทีวี ทีวีหนึ่งเขาอยากมาทัวร์สตู
อ๋อ รายการอะไรอ่ะ
ชื่อรายการอะไรนะ
ว่ามาจากรายการทีวีโชว์มาถ่ายทำบริษัทนี้เห็นบอกว่ามีสิ่งแปลกๆก็เลยมากันโอ้ก็เลยมา
โอ้
โห
ว้าซีโอนะมาเหรอก็ไม่ได้นัดมาแต่ผมมาก็ท่านไหนดิเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวซีโอเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ก็ต้องการ <laughs> จะพอดีเลย
จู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 
อ้าวไม่มีนะครับคืองี้ได้เดี๋ยวผมจะพาพวกคุณมาทัวร์สตูดิโอของเรานะครับผมบริษัทลัทธิของเราเป็นลัทธิรูปแบบใหม่
เราเนี่ยแบบว่าผสมไสยศาสตร์และวิทยาศาสตร์เข้าด้วยกัน
ใช่
นั่นเจ๋งสุดยอดเลยนะครับ
โอ้ดีเลยโอ้อยากเห็นโอ้อยากเห็นพาไปหน่อย
ได้ มาตามมาเลยทุกคนมา
บ๊ายบายสวยบ๊ายบาย
เดี๋ยวทุกคนอยากเข้าดิไป
ที่รู้มันจะแออัดแต่มันจะแออัดหน่อยนะโอ้ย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 
ไปเข้าไปทุกคน
โอ้ย
เข้าไป
เข้าไปเราหลังขยายเล็บดีกว่า
พี่ก้าวขอบคุณพี่มากนะที่พามาเนี่ยผมโชคดีมากเลย เดี๋ยวพี่ก้าวก็รู้
ได้ให้ทุกคน
มาทางนี้มาทางนี้ประตูดำนะมาทางประตูดำ มาโอ้โชคดีจังเลยมาเข้ามา
ห้องนี้เราภูมิใจนำเสนอมาก
นี่นะครับนี่คือห้องโถงของเรานะครับเป็นห้องประชุมเป็นในตัวด้วยนี่นะเป็นเวที
โอ้
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ
สวยงามมากโอ้ถ่ายเก็บภาพ
ถ่ายแล้วเต็มที่ครับเต็มที่นะครับถ่ายคิดว่าแบบคิดว่านี่คือการถ่ายภาพสุดท้ายในชีวิตก็ได้ครับ
อะไร
เอาไม่มีนะครับ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
แบบว่าที่นี่มีที่เดียวในโลกไงแบบได้เห็นครั้งสุดท้ายในชีวิตเลย
ครับ
โอ้นึกว่าได้ยินว่าอะไรชีวิตสุดท้ายนะโอ้ไม่ค่อย
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีครับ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 
คุณคงแบบเบอร์เดินทางมาไกลใช่ไหมล่ะ
โอ้ใช่
เดินทางมาถึงโอไฮโอเลยเนี่ย
ใช่ใช่โอ้ไม่ได้นอนมาตั้ง3 คืนเลยไกลมาก
เอาเป็นว่า
ก็ดีแล้วนะครับงั้น ดูตรงนี้สักพักใช่ไหมเดี๋ยวอยากดูโชว์ไหมครับ
อยากดูโชว์
เรามีโชว์พิเศษด้วยครับเป็นแบบของดีประจำที่นี่นะครับมาตามมาครับนี่เราจะพาไปห้องโชว์
แบบว่าเป็นแบบต้องคุณต้องช็อกแน่นอนครับเขา
นี่นะครับโอเคครับยินดีต้อนรับสู่ห้องโชว์นะครับอันนี้จะเป็นห้องโชว์การแสดงนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับขอให้ ทางสำนักนะครับ ที่มาสัมภาษณ์ไปยืนตรงกลางวงเวียนนะครับทุกคนเลย
ให้โอ้ยืนตรงไหนตรงกลาง
ตรงกลางอยู่ในวงเวียนครับอย่างนั้นครับ
มันจะ
โอเคโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอเตรียมนักแสดงแป๊บนึงทุกคนออกไปก่อน
แป๊บหนึ่งนะซีโอวงเวทคุณปะ
เอาขออันนั้นแหละรอทุกคนรอก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอเตรียมโชว์แป๊บ
โอเค
โอเคนะตอนนี้เรามีเหยื่ออยู่5 คนแล้ว
ถามมึงจะทำอะไรก่อน
อ๋อพี่จำที่เราเชิญออกไหมใช่ไหมเราก็จะเชิญเหมือนรอบนั้นอ่ะ
เอาไม้ไหนวะกูไม่อยู่
อ๋อตอนนั้นมีอยู่คือพี่รู้ใช่ไหมเราขาดไสยศาสตร์ตอนนี้เราต้องเปิดโปรเจกต์ไสยศาสตร์แล้วเดี๋ยวเราจะอัญเชิญสิ่งมีชีวิตออกมา เป็นปีศาจ
แต่
เอาคนพวกนั้นมาทำไมเอาไปทำไมเหรอ
ก็เงื่อนไขคือเราต้องใช้วิญญาณประมาณ6ดวงพี่ซึ่งตอนนี้เราได้มาแล้ว5ดวง
สังเวยวิญญาณ
เอ้ยเรามี5แต่เราขาดอีก1แล้วใครแล้วต้องการเพิ่มอีก1แล้วเอาอะไรอ่ะ
ตายสิ
อ๋อไม่ออก
แต่น่าจะจำไม่ผิด
โอ้โห
พี่เบส
อะไรหรอ
คุณเพชรคุณดูเหมาะดีนะ
เฮ้ยเพชรทำประกันชีวิตโอโอยัง
น่าจะทำแล้วนะพี่
ทำแล้วนะโอเค
โอเคตามมาเลยไม่ต้องพูดมากตามมา
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วตามมาเลย
อยากจะบอกว่าพอดีเพิ่งพาเขาไปทำประกันเมื่อวานเอง
อ๋อดีแล้วคืองี้ภาพอาจจะแบบตัดนิดนึงน่าจะเจอแบบบรรพบุรุษที่ตายไปแล้วจะมาคุยเราสัก 2-3 นาที
อาจจะเจอแบบปู่ย่าตายาย
อย่านะ
ไม่เหรอว่า คืออาจจะแบบไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บแต่ว่าอาจจะแบบภาพตัดแล้วไปเจอบรรพบุรุษแล้วได้คุยกัน 2-3 นาทีแล้วก็กลับมาไม่เป็นไรมา
ย่าตัวเองอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงแบบว่า
ไปเข้าไป
เดี๋ยว
เข้าไปโอ้เป็นรูเลยเอาอุดด้วยฝากอุดด้วยโอเคมา โอเคครับเพชรเดี๋ยวผมอันนี้จะเป็นเดี๋ยวจะเป็นคนที่แบบมาอยู่กับเราเป็นเพื่อนนะพอดีว่ากิจกรรมโชว์นี้มันต้องใช้ประมาณ6คนนะครับก็คือเราขาดคนนึงแล้วก็เนี่ย6คนพอดีแหละ
พี่ผมว่ามันแปลกๆนะพี่
แปลกๆอะไรคิดเอง
มันแปลกๆ
ใช้คนด้วยเหรอ
โอเคเราโต้ไปยืนอีกหัวมุมนึงยืนกัน3หัวมุมต้องใช้3คนอันนี้
โอเค
นะครับ เป็นโชว์ครับเดี๋ยวเราจะชมการโชว์พิธีกรรมเล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับเป็นโชว์พิธีกรรมเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่เราทำการวิจัยนะครับ
โอ้
ตอนนี้พร้อมไหมครับ
พร้อมเลย
โอเคนะเดี๋ยวว่าตามนะ
รู้สึกใจคอไม่ดี
ดวงวิญญาณเอ๋ย
ฮะ
วิญญาณเอ๋ย
จงตอบรับเสียงของข้า
คุณเพชรพูดด้วย
และจงรับเครื่องเส้นไหว้
ฮะเครื่องเส้นไหว้
เหล่าดวงวิญญาณ ที่หลงทางจำนวน6ดวง จงมาจงมาจงมา ทวัน
โอ้
เฮ้ยได้ผลด้วย เฮ้ย โอ้
คุณเพชร
อ๋อไม่แปลกหรอกที่ร่างมันยังอยู่
ประกันไหมไง
ใช่ประกันโอไฮโอมันทำให้เวลาตายร่างมันจะไม่หาย
เขาทำประกันเซินเจิ้นนี่ประกันโอไฮโอไม่ตาย
อุตส่าห์เบิกงบเพื่อให้คุณเพชรเนี่ยได้ประกันแบบตลอดชีวิตเลยนะเนี่ย
โอ้เอาดีแล้วเอางั้นเดี๋ยวเตรียมแบกไปเข้าเครื่องชุบชีวิต
ได้
แต่
ว่าแต่คุณใครวะ
ปีศาจไงที่เราอัญเชิญมา
แล้วชื่ออะไร
ข้าชื่อเอชนอต
เอทานอส
ที่นี่คือที่ไหนล่ะ
เอทานอส
อ๋อ เอางี้เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมตอบให้ครับทุกคนแบกร่างเราไปตามข้างนอกมา เฮ้ยข้างนอก มาช่วยแบกโซเป็กด้วย มาช่วยแบกโซเพชรหน่อย
เอาคุณปีศาจรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปรักษาก่อน
มาแบกโซเพชรเร็ว
ข้ารอได้
โอ้ย โอ้ตัวก็หนักโอ้ตัวก็หนัก
จับยืน
แล้วต้องไปศพเดินได้เออค่อยๆแบกแล้วค่อยๆค่อยๆตบไปตบไปตบหน้าเต็มที่
ดูแลร่างดีๆสิ
เออไหวไหมเนี่ยโอ้
ไปดู
เออโอ้แต่เอาเข้าไปโอ้
ค่อยๆดันค่อยๆดันค่อยๆดัน
ไม่ดันมันช้าไว้ตบไปเลย
ไหวไหม
ละมั้ง
ไหวไหม
คุณเพชรจะตายจริงๆแล้วนะ
เอามาเขาเครื่องมาศพขยับได้ไงไม่รู้แล้วปีศาจล่ะ
อ้าว
มีคนต้องดูไหมกูดู
งั้นฝากพี่ก้าวดูหน่อยบอกให้เขาขึ้นไปรอที่ห้องออนเซ็นเลย เอามาใครที่ไม่ตามมาเดี๋ยวโชตาจะไปดูกับดูด้วยเอามาเนาะโอเค
อ่ะแป๊บหนึ่งนะไปที่ห้องไหน
เอา ไม่ทันแล้วเดี๋ยวให้เขาไปเอาตัวรอดเองแล้วกันครับ เอาแบก
หวังว่าเขาจะจำได้อ๋ออยู่ห้องนี้พอดีว่ามาทำเผื่อไว้
เอามาผลักไป
ไป
ล่างเลยละมั้งดูแลไม่ดีเลยเนี่ยดูแลไม่ดีเลย
ใช่
เอาให้มาอยู่ตรงนี้เอาให้มา
ขนาดนี้เอากล่องฟาดหน้าเลย
จับยืนจับร่างยืน
ก็เอาเป็นว่า เอาแหละวิธีง่ายๆอันดับแรก ลากเข้า ตึง
โอเค ดี
เอาละครับอย่างที่สอง ก่อนอื่นเลยทุกคน โปรดระวังไว้เผื่อมันระเบิดพอดีเพิ่งอันนี้ก็ลองครั้งแรกเหมือนกันเอาละนะ
โอเค
พร้อมนะ 3 2 1
เฮ้ย เอาคือชีวิต
หวังว่าจะได้ผลนะเอาละ
ไหน โอ้เอานี่ไงมาแล้ว โอ้เปิด กูเอาว่า
โอ้ย
โอ้ยไหวไหมยืน
โอ้ย
เนี่ยใช้ได้ผลด้วย
โอ้แจ่มเว้ยครั้งแรก
เฮ้ย
น้ำเค็มเป็นบ้าเลย
เอาเดี๋ยวเอาไม่ได้ใช้น้ำเหรอ
อ๋อโทษทีพอดีเผลอไปใช้น้ำตรงบ่อออนเซ็นนั่นแหละ
โอ้โห
เค็ม
มันก็
เพชรแช่เค็มเพชรแช่เกลือ
เพชรไม่เป็นไรก็แค่บ่อน้ำออนเซ็นตรงบ่อรวมอ่ะไม่ต้องกลัวมันไม่มีอะไรหรอก บ่อรวมอ่ะวงเล็บนะบ่อรวม
บ่อรวม
แน่ใจนะ ขออีกที
รู้แล้วเค็มอะไร
เอาไปว่าช่างมันเอามานี่บอกว่าปลอดภัยเป็นไงบ้างหลังจากที่ ตายไปประมาณ 2-3 นาที
รู้สึกว่าผมไปนั่งคุยกับคุณย่าอยู่
โอ้โห
แล้วผมก็เห็นคนคนหนึ่งชวนไปกินหมูกระทะ
อ๋อ ตายแล้วยังคิดถึงหมูกระทะอยู่เลย
หรือเปล่า
ตั้งแต่โจเอลลากพาไปนี่เลย
โอ้
ยังไงเนี่ย
ช่างมันอย่างน้อยก็กลับมามีชีวิตแล้ว
ไปหาปีศาจได้แล้ว เดี๋ยวเขาบิดกลับก่อน
มา โอเคขึ้น จึ๊บ
อ๋อ โอเคไปห้องลัทธิกันเถอะ
ไหนปีศาจอยู่ไหม นี่โอยืนจะสะเด่นใช่เป็นไงบ้างพี่เก้า
เงียบ
เขาไม่พูดเหรอ ไอ้โหล อยู่ไหมเนี่ย
ว่าไง
อ๋อโอเคคุยเรื่องก็ยินดีต้อนรับนะนี่คือยินดีต้อนรับสู่ลัทธิของเราพอดีพวกผมอัญเชิญมา
โอเคข้าเข้าใจแล้ว
อ๋อโอเคแต่สงสัยจะมาที่นี่นะเดี๋ยวพามาดู มาตามมาเดี๋ยวพาทัวร์ที่นี่คือเป็นลัทธิของเรา ก็ที่นี่จะแบบ
ที่สุดยอดมาก
ทั้งเศรษฐศาสตร์ทั้งวิทยาศาสตร์แต่ไม่รู้ว่าพวกนายรู้จักหรือเปล่านะแต่เอาเป็นว่าพวกเราทำวิจัยหลายอย่างแล้วก็เชิญนายมาเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันว่าโลกภายนอกเป็นยังไง
ได้เลยข้ารู้จักแต่ไสยศาสตร์และวิทยาศาสตร์ข้าไม่รู้จัก
โอเคคุยง่ายๆหน่อย
ทำให้ได้เห็นเลย
โอเคมานี่ถึงแล้ว นี่รู้จักที่นี่ไหม
อ๋อ
ที่นี่คือโลกมนุษย์ไงโลกมนุษย์
ใช่ดาวโลกเอิร์ธ
นี่รู้จักไหม
นะ
ใช่
เดี๋ยว
เอาขำทำไม
อะไรวะ
ข้าอยากยึดครองโลกมนุษย์มานานแล้วแหละขอบใจพวกเจ้ามากนะที่เชิญข้ามาที่นี่
เอ้า
เกม
เอ้าชิบหาย
แล้วเหรอ
เราเชิญมาผิดตัวเลย โอ้
เกมละซีโอ
คุณโจจัดการมาเลย
เลยทำโลกวายป่วง
แป๊บนึงนะ
คุณโจ
ไม่ได้เอาน็อตมา
เอ้า
แป๊บนึงนะ
ไม่ได้เอา
แป๊บนึงขอนึกครับ อ๋อ โอเคเอาแหละ กูไม่รู้หรอกมึงเป็นใครแต่ที่แน่อย่างหนึ่งเลยคือ อยากจะบอกว่าถ้าเกิดแกอยากยึดครองโลกใช่ไหมงั้นแกตามหมา
อ๋อ แต่ไปไหนเนี่ย
พาไปดูของดี
โอเค
ของดี
คุณยูนำเลย ไปดูเดี๋ยวมีแผนอะไรอยู่
เดาถูก
ที่ผมทำเกินไว้เหรอ
โอ้ผมเดาถูก แบบว่ามันจะเป็นอาวุธลับที่ช่วยให้คุณปีศาจสามารถยึดของโลกได้ง่ายขึ้นครับ
ว้าว
ก็ อย่าก็ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้
อันนี้เหรอ
คงไม่ใช่สิ่งของที่ผมทำเกินไว้นะ
เอาเป็นว่า
เลย
Welcome to gentlemen เอาแหละทุกคนที่ยกเว้นไอแดงหลบไปก่อนไม่ใช่ซีโอนะ
ไอแดง
ไอแดง
อย่านะ
เอาเป็นว่าเอาล่ะครับผมมีนวัตกรรมสุดพิเศษที่จะทำให้ไอ้คนนั้นที่ครองโลกนี่ยังง่ายได้ขึ้นและ
นวัตกรรมสุดพิเศษ
มันยังเป็นลูกน้องให้คุณได้ด้วยและเด็กๆออกมา
เอ๊ะโอ้ย ซวดคนนี้แต่หน้าแปลกๆหน้าไม่เหมือนซวด
พอดีว่าไอ้นี่มันเป็นซัวส่วนเกินที่ถูกดัดแปลงออกมา
โอเคกูขอไปก่อนละไอ้เหี้ยก่อนที่กูจะ
แต่เอาเป็นว่าไม่ต้องห่วงรอบนี้จะไม่เหมือนไอ้รอบที่แล้วที่ซีโอเผลอไปกดพี่เลน
อ๋อ
ไปด้วยไปด้วย
แต่หน้ามันดูโง่ขึ้นนะ
ก็โง่ขึ้นสติปัญญาไม่ได้เท่าซวดอะนะแต่ว่า ยังไงอะแต่อย่างน้อยก็เชื่อฟังสุด
โอเค
เอาเป็นว่า อย่างนึงเอาแหละอย่างแรกเลย
เราดูอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ
แกอยากยึดครองโลกใช่ไหม
ใช่แล้วใครคือทอง
ก่อนอ่ะงั้นก่อนอื่นเลยถ้าแกอยากยึดครองโลก ชนะ น้องๆให้ได้ก่อนแล้วกันนะจัดการเลยเด็ก
ๆโอ้
เอาแล้ว
โอ้โอ้ลงไปเลย
เอาแล้ว
โอ้โหโอ้โหๆโอ้โห
เอาเลยเด็ก
โคตรแข็งแกร่ง
โอ้โห
ดูโง่แบบนี้แต่พลังงานนี่แบบ
โอ้โหโอ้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 ไม่รู้ว่าโอ้โอ้ปีศาจโอ้ปีศาจไปโอ้โห
โอ้ยเดี๋ยว
ปีศาจจะไม่ไหวแล้วมันปีศาจจะไม่ไหวแล้ว
โอ้ย ข้าไม่ไหว
โอ้แต่เสือก็ตายมาแต่บางตัวก็ตายแล้วเหลือ3ตัวแล้ว
ไม่เป็นไรผลิตเพิ่มได้จะกลัวทำไม
โอ้โหคือนี่คือโซนลูกผลิตจำนวนมากใช่ไหมเนี่ย
ประมาณนั้น
โอเค
แต่ที่แน่ก็ต้องฝึกอีกเยอะให้พวกนี้มันคุยกันรู้เรื่อง
แต่แบบว่าผอมกว่าปกติด้วย
แต่ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่นะปีศาจตายโง่ชิบหายเลยไอ้พวกเชียนี่มันโง่เนี่ยดูดิแม่งเอาของออกมาเดี๋ยวแก๊งขวานซิ่ง
จะมายึดของโลกพละกำลังแค่นี้จะยึดของโลกได้เหรอ
ไม่เขาแค่เกิดมาผิดที่เฉย
ๆไม่ลดใช่ไหม
แค่ผิดที่เฉย
นี่เอาไปจากไหนเนี่ย
ถ้ากูเข้าไปค่าสติกูจะไม่ลดใช่ไหม
ไม่นะพี่เพราะว่าไอ้พวกเชียนี่คุยกันไม่ได้
แต่กูแค่เห็นสักค่าสติกูก็ลดแล้วเด้เฮียกูไปดีกว่า
โอเคงั้นอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
เอ้ย ไอ้พวกเด็ก เข้าไปในกรงดิ ดี
เอาเข้าไปต่อยหน้าต่อแล้ว
จบแล้วเอาไงต่อดิไอ้ ปวดหัวเลย
ถามว่าเอาไงต่อ กลับไปทำงานสิรอเลยไปดีกว่า
ไปดีกว่า
อย่าลืมดูแฟนได้ผมด้วยนะ
เดี๋ยวไปตัวกันเอาไปว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันทั้งคนที่มาทั้งทุกอย่างเลย ลืมไปซะ ลืมไปหมด
ระวังลิฟต์ทับหัว
อะไร
ไปกลับไปทำงานดีกว่าทุกคน bye bye เจอกันเฮ้ย